ส่องปฏิบัติการระดับโลกเมื่อศูนย์บัญชาการป้องกันอวกาศแห่งทวีปอเมริกาเหนือหรือโนราดเริ่มต้นปฏิบัติการติดตามเส้นทางแจกของขวัญของซานตาคลอสในคืนวันคริสต์มาสอีฟครั้งนี้เป็นครั้งที่ 68 แล้วที่โนราดซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการกองทัพร่วมระหว่างสหรัฐและแคนาดาติดตามเส้นทางของซานตาคลอสท่ามกลางการรอคอยของเด็กๆทั่วโลก ปฏิบัติการติดตามซานต้าเริ่มต้นในคืนวันคริสต์มาสอีฟ โนราดระบุว่าศูนย์เรดาร์จะจับสัญญาณอินฟราเรดจากรูดอล์ฟ กวางเรนเดียร์ตัวโปรดของซานต้า ซึ่งในปีนี้เด็กๆสามารถติดตามเส้นทางของซานต้าผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้ด้วย ประเพณีติดตามเส้นทางแจกของขวัญของซานต้านั้นเริ่มมาตั้งแต่ปี 1955 เมื่อเด็กคนหนึ่งกดเบอร์โทรศัพท์ผิด กลายเป็นโทรหากองบัญชาการป้องกันทางอากาศในรัฐโคโลราโด ซึ่งเด็กคนดังกล่าวเข้าใจผิดว่าเธอกำลังคุยกับซานต้าที่เห็นในโฆษณาในหนังสือพิมพ์ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการติดตามเส้นทางแจกของขวัญของซานตาคลอส